พฤติกรรมที่ทำให้เราแก่ลงได้เร็วมากๆหนึ่งคือการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอจะทำงานเยอะไปส่งผลให้เราแก่เร็วการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำมันทำให้เกิดอนุมูลอิสระในร่างกายเยอะมากเกินไปทำให้
สอง
แนด ในร่างกายลดลงก็จะส่งผลให้เราเนี่ยแก่เร็วแล้วก็ร่างกายเสื่อมเร็วมากๆสามการกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ของทอดของมันนะคะทำให้ร่างกายเกิดอนุมูลอิสระเกิดการอักเสบก็จะทำให้เราเนี่ยยิ่งแก่เร็วแล้วก็ยิ่งเสื่อมเร็วสี่นะคะคนที่มีความเครียดสูงๆการที่เรามีความเครียดเยอะมากๆมันก็จะเกิดอนุมูลอิสระแล้วบวกกับอายุที่เพิ่มมากขึ้นผลให้เรายิ่งแก่เร็วซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่อยากแก่นะคะก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงสี่พฤติกรรมแบบนี้แล้วก็หา แนด มากินได้เลยเพราะว่า แนด คือตัวที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายเป็นตัวที่ให้พลังงานกับเซลล์ซึ่ง แนด ที่เกมแนะนำนะคะก็จะเป็น แนด ของเกมเองมาในรูปแบบ แนด ที่พร้อมใช้นะคะร่างกายสามารถดูดซึมแล้วก็นำ แนด ชนิดนี้เข้าไปใช้ได้ฟื้นฟูร่างกายได้ดีมากๆทำให้ความอ่อนล้าอ่อนเพลียของเราดีขึ้นเซลล์ได้รับการฟื้นฟูเราก็จะแก่ช้าขึ้นแล้วก็ที่สำคัญยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะอย่างเช่นมากิเบอร์รี่กับราสเบอร์รี่ใส่เข้าไปให้ด้วยก็จะรู้สึกว่าร่างกายแก่ช้าแล้วก็เสื่อมช้าขึ้นใครที่ทำงานหนักนะคะพักผ่อนน้อยแล้วก็ร่างกายเสื่อมโทรมมากๆเนี่ยยิ่งต้องรีบฟื้นฟูเซลล์โดยด่วนเลยค่ะเพราะไม่อย่างนั้นเราจะแก่เร็วแล้วก็เสื่อมเร็วมากๆนะคะเกมทำราคาพิเศษไว้ให้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะได้สองกระปุกแบบนี้เลยจ่ายแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
เรา